ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมวิธีการซ่อมแซม ตัวกันเลยประตูนะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าตัวกันหนีบนะครับ เจ้าตัวกันหนีบตัวนี้นะครับเป็นของ Nissan Cefiro เอ สามสิบสาม นะครับ ก็ผ่านอายุการใช้งานมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะหลวมมากๆ หลวมแบบหลวมมากๆเลยนะครับ ทีนี้ ตัวที่จะกันไม่ให้มันขยับได้นะครับ คือมันอยู่ข้างในนะครับ เราจะต้องแกะเจ้าตัวนี้ออกก่อน นะครับ ตัวนี้เป็นฝาครอบ เราจะต้องแกะทั้ง สี่ตัวเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะใช้ไขควงแบน ในการแกะสลักออกนะครับ เราอาจจะต้องใช้ของที่มันหนักๆนะครับ มากระทุ้ง ข้างหลังไขควงนะครับ เพื่อที่จะเปิดเจ้าสลักตัวนี้ออกมา เพราะว่าสลักตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งมากเลยครับ ในการเปิดเจ้าสลักตัวนี้นะครับ ให้วางเจ้าตัวกันเลยนะครับ ไว้กับพื้น แล้วก็สอดไขควงเข้าไปในมุม สี่สิบห้า องศานะครับ อาจจะใช้ของที่มันหนักๆนะครับ หรือในที่นี้ผมใช้เป็นคีมนะครับ คีมที่มีน้ำหนัก ค่อนข้าง พอจะประมาณ พอที่จะสามารถที่จะทำให้เจ้าสลักตัวนี้สามารถที่จะอ้าออกได้นะครับ ตัวนี้เราก็ตอกแล้วก็มันอ้าออกมาแล้วนะครับ คือเปิดไปแล้วสองตัว ก็เหลืออีกสองตัวนะครับ การตอกก็ทำซ้ำแบบข้างเมื่อกี้เลยนะครับ ใช้ไขควง วางไปในแนว ทะแยงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ครับ แล้วก็ใช้ ของหนักๆนะครับ กระทุ้ง ตอกลงไปนะครับ ให้เจ้าตัวสลักนี้อ้าออก โดยที่อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าพอสลักถูกเปิดทั้งสี่อันแล้วนะครับ ไอ้ตัวฝาครอบเนี่ยมันก็จะอ้าออกมานะครับ พอฝาครอบเปิดออกมานะครับ ตัวนี้นะครับคือเป็นยาง นะครับ เป็นยางที่เอาไว้ดัน เจ้าตัวพลาสติกข้างใน ให้ไปดันกับตัวก้านเหล็กนะครับ เพื่อจะให้ มันเกิดแรงเสียดทานนะครับ จะสังเกตได้ว่าเจ้าตัวยางตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เอาไขควงกดเข้าไปคือเป็นร่องบุ๋มลงไปเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวพลาสติก ที่เอาไว้ทำให้เกิดแรงเสียดทานมากนะครับ จะสังเกตได้ว่า เจ้าตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ มีรอยขูด ไปเยอะเลย ปกตินะครับ ตัวพลาสติกตัวนี้จะนูนขึ้นมานะครับ จะนูนขึ้นมา เพื่อที่จะให้ เกิดแรงเสียดทานนะครับ ในการ กด ตัวเหล็ก ตัวเหล็กกันเลยนะครับ ทำให้มันเกิด แรงเสียดเวลาเราเปิดเข้าไป มันก็จะเป็นล็อกตามร่องเอาไว้นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งก็ ลูกยางเนี่ยค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพเหมือนกันนะครับ ดูจากสภาพแล้ว ไม่เป็นทรงเลย คือตอนนี้ลักษณะที่ผมจับนะครับ มันคล้ายๆกับดินน้ำมัน ฝั่งนี้ไหมครับ ฝั่งนี้เนี่ย มันสึกน้อยกว่า นะครับ ฝั่งนี้สึกน้อยกว่า ถ้าเกิดของใหม่ๆนะครับ ตัวนี้จะนูนขึ้นมาสูงมากๆ มันก็จะทำให้ประตูเนี่ย มีแรง ฉุดนะครับ ไม่ให้มันเปิดออกไป ผมเทียบสองอันให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวเดียวกันนะครับ อันนึงเนี่ยสึกค่อนข้างที่จะเยอะเลย ส่วนอีกอันนึงเนี่ย ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็คือ มันก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ยังซ่อมและพอใช้ได้อยู่ ก็คืออาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนของใหม่นะครับ แต่ว่า มันก็ยัง ทำให้เจ้าตัวประตูเนี่ยไม่ เข้ามาบีบขาของเรานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวของประตูหลังนะครับ ของประตูหลังเนี่ยสึกค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าประตูหน้าเยอะเลย นะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าช่อง ของประตูหลังเนี่ยจะกว้างมาก ส่วนประตูหน้าเนี่ย จะยังน้อยอยู่นะครับ ก็คือถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เมื่อเทียบกับ ของประตูหลังที่ รูกว้างมากเลย ออกจะโบโบไปแล้วครับ ผมก็จะเอาชิ้นส่วนทั้งหมดนี้นะครับ มาล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า จะมีคราบจาระบีเก่า คราบฝุ่น น้ำมันต่างๆอะไรนะครับ ที่มันสะสมอยู่มาหลายสิบปีเลยนะครับ ตัวที่จะเน้นล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะเป็น ตัวพลาสติก นะครับ ตัวนี้ที่ทำให้เกิดแรงต้านประตูนะครับ ฉุดเอาไว้ไม่ให้มันมาหนีบเราหรือไม่ให้มันเลยไป ใส่ ประตูคนอื่นนะครับ ตัวนี้เราก็จะล้างเป็นพิเศษ ส่วน ยางนะครับ ผมก็ ล้างดู นะครับ ว่าสภาพมันจะยังพอใช้งานได้ไหม แต่จากที่ล้างไปแล้วก็คือก็สภาพยางไม่โอเคนะครับ ยางมันได้เสื่อมสภาพไปแล้วครับ เราก็มา เน้นที่ตัว เจ้าตัวกันเลยนะครับ พอล้างชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกภายในเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาล้างเจ้าตัว เหล็กกันเลย ด้วยนะครับ เพื่อความสะอาด ข้างในนี้ก็ฝุ่นเขลอะมากครับ เพราะว่า มันไม่ได้ถูกทำความสะอาดมาหลายสิบปีเลยทีเดียว นะครับ ก็จะล้างทุกส่วน เราจะสังเกตได้ว่านะครับ มันจะมีฝุ่นมีคราบจระบีเก่านะครับ ติดเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ตัวหน้านะครับ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ต่อไปจะเป็นตัวหลังนะครับ ตัวหลังค่อนข้างที่จะสกปรกมาก แล้วก็มีสนิมจับทั้งสองด้านเลยครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสกปรกมากกว่าตัวหน้าเยอะเลย ก็ล้างๆเช็ดๆถูๆขัดๆ นะครับ เอาคราบจระบีเก่าคราบฝุ่นคราบอะไรออกให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสกปรกมากขึ้นสนิมด้วย ตัวนี้ขึ้นสนิมด้วยนะครับ หลังจากที่เราล้างกันแล้วนะครับ ก็ดูดีขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ นี่เทียบทั้งสองอันเลย ตัวที่ฝาปิดสีดำนะครับ จะเป็นตัวหน้า ส่วนฝาปิดสีเงินจะเป็นตัวหลังนะครับ ขนาดของตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ดูเผินๆเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเหมือนกันมากๆเลย แต่ เอามาวัดกันจริงๆแล้ว ต่างกันอยู่พอประมาณเลยครับ ในส่วนของ ความยาวแล้วก็ความโค้งงอนะครับ มัน แตกต่างกัน พอประมาณเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขออธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวพลาสติกที่เราเห็นอยู่นี้ที่ผมเอาไขควงชี้อยู่นี้นะครับ เป็นตัวที่ทำให้เจ้าตัวประตูเนี่ย เกิดการ ฝืดตัวนะครับ เกิดการรั้งเอาไว้ไม่ให้มันเลยออกไปนะครับ หรือหนีบขาเรานะครับ ส่วนส่วนฝั่งนี้จะเป็นของประตูหลังนะครับ ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะสึกมากๆ ดูจาก รูนะครับ ตัวนี้เป็น ยางนะครับ ที่จะคอยดันไอ้เจ้าพลาสติกสองชิ้นนี้นะครับ ให้ประกบเข้าหากัน เพื่อที่จะให้เกิดแรงต้านไม่ให้ประตูเนี่ย เปิดเลยออกไปหรือหนีบขาเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก้าน เหล็กกันเลยนะครับ ตัวเอวนะครับ ตัวที่เป็นเอวคอดตัวนี้นะครับ พลาสติกตัวนี้นะครับจะอยู่ ในแนว ตั้งแบบนี้นะครับ มันเข้ามามันก็จะมา หนีบตัวนี้เอาไว้ นะครับ เวลาเราเปิดประตูไปสังเกตว่าประตูเราจะมีสองจังหวะนะครับ จังหวะแรกก็คือ จังหวะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยจะเป็นจังหวะแรก ประตูจะเปิดประมาณ สี่สิบห้า องศา ประมาณครึ่งหนึ่ง หรืออาจจะ สามสิบ องศาอยู่ อยู่ราวๆนี้นะครับ แล้วก็พอล็อกสุดท้ายนะครับ ก็คือจะเปิดสุด ก็จะดันไปจนสุด แขนของเจ้าตัวกันเลยเลย นะครับ ตอนนี้จะเห็นเด่นชัดขึ้นนะครับ พอเราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ จะเห็นว่าการสึกหรอเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ใน ทั้งหมดนี้ ตัวที่สึกหรอมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นประตูหลังนะครับ ส่วนประตูหน้าเนี่ยจะสึกหรอน้อยหน่อย ลักษณะการทำงานของมันนะครับ ก็คือจะมียางประกบอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ ประกบไปกับเจ้าตัวพลาสติก ก็จะทำให้เกิดแรงต้านนะครับ ซึ่งปัญหามันก็คือไอ้เจ้ายางตัวนี้ครับ มันเสื่อมสภาพ มันก็จะไม่มีแรงที่จะไปกดเจ้าตัวพลาสติกตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามา ดี ไอ วาย นะครับ ครั้งนี้นะครับผมจะใช้ท่อน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำมันที่เหลือใช้ของผมนะครับ ซึ่งจากการดูแล้ว มันมีขนาดที่พอเหมาะกับเจ้าตัวยางตัวนี้เลย แล้วก็เวลามันบีบเข้า ยืดหดได้นะครับ ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นเลย ตัวนี้นะครับผมจะใช้เวอร์เนียร์ในการวัดก่อนนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ตัวนี้ความกว้างของมัน หนึ่งจุดห้า เซน ซึ่งใกล้เคียงกับท่อตัวนี้มากๆนะครับ ท่อตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ เซน ส่วนความยาว ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ครับ พอเราเอาเวอร์เนียร์มาวัดแล้วนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับในการ mark จุดก่อนที่จะตัดจริงนะครับ ก็จะได้จุด mark สองจุด ทีนี้เราก็เอาคัตเตอร์ตัดเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าคัตเตอร์ค่อนข้างที่จะคม แล้วก็ไอ้เจ้าตัวท่อเนี่ยมันสามารถที่จะกลิ้งไปกลิ้งมาได้ครับ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็ตัดออกมาได้เลยเห็นได้ว่าจะตัดค่อนข้างที่จะยากในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่อตัวนี้มันเป็นท่อที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นท่อเก่า ผมเอามา ดี ไอ วาย โอเค เราก็จะได้เจ้าตัวท่อตัวนี้นะครับ เป็นตัวดันพลาสติกให้มันไปแนบกับตัวก้านเหล็กนะครับ จะสังเกตว่านี่เราก็วัดให้มันได้เท่ากันนะครับ มันจะหนากว่าด้วยหน่อยหนึ่ง แล้วก็ยืดหยุ่นได้ไหมครับ ยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดีเลย ผมว่าเทียบเท่าเจ้าตัวยางตัวเดิมได้เลยนะครับ ยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดี แรงหนืดนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ลองเอาใส่ดูก็โอเคครับ มันจะหลวมๆนิดนึง ลองเอาพลาสติกมาวางประกบดูนะครับ พลาสติก ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ เห็นไหมครับ พอดีเลย หลังจากที่เราวัดวัดตัดตัดมานะครับ เราก็จะได้ตัวท่อยางตัวนี้นะครับ มาสี่อัน ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือจาระบีนะครับ จาระบีตารถกระบะของเรานะครับ ซึ่งมีอายุอานามเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากเลย ดูได้จากริ้วรอยบนฝานะครับ แตกลายงา มากๆนะครับ จาระบีตัวนี้เป็นจาระบีลูกปืนล้อนะครับ ซึ่งอายุอานามของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ผ่านศึกสงครามมา ก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเตรียมจาระบีพร้อมแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการอัดจาระบีที่ตัวพลาสติกนะครับ อุปกรณ์ในการตักจาระบีผมใช้เป็นไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนแล้วก็เอามาป้ายตัวนี้ลงไปเลย ป้ายเอาให้เต็มเลยนะครับ หลังจากที่เราอัดจาระบีครบไปทั้งสี่ตัวแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้หนังยางนะครับ รัดเจ้าตัวฝาปิดเอาไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันหล่นลงมาในเวลาเราทำงานนะครับ โดยที่เราจะจัดเจ้าตัวถังตัวนี้นะครับ เอาไว้ในในระดับตรงที่เป็นจุด ตรงที่เอวมันคอดที่สุดนะครับ ตรงที่บางที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะใส่ง่ายนะครับ ง่ายกว่าจุดที่มันหนานะครับ เราก็ประกบเข้าไปเลยครับ ประกบข้างซ้าย เสร็จแล้วก็ประกบข้างขวานะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับ จาระบีก็จะเละๆหน่อย คือจะล้นๆเละๆหน่อย ก็คือตามเป้าหมายของเราเลยครับ ต้องการที่ให้จาระบีมันเยอะหน่อย เพื่อที่จะให้มันได้ไปเคลือบชิ้นส่วนภายในพวกนี้นะครับ พอเราประกอบพลาสติกลงไปแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวยางตัวนี้นะครับ อยู่แทนอยู่ในที่ของมันนะครับ ตรงนี้ แต่ตอนนี้คือมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับ เราจะแทนที่ด้วยท่อน้ำมันตัวนี้นะครับ ซึ่งมีความใหญ่ แล้วก็ดันได้ดีกว่าเจ้าตัวพลาสติกตัวนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะใส่ค่อนข้างยากมากๆเลย เพราะว่าเจ้าตัวท่อเนี่ยมัน มัน มันใหญ่ ใหญ่กว่าเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะ พอสมควรเลย ช่วงขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ ยากพอสมควรนะครับ ที่จะใส่ เจ้าท่อตัวนี้เข้าไปได้ เพราะว่า หนึ่งเลยท่อตัวนี้มัน ยังใหม่อยู่ มัน ยังใหญ่อยู่นะครับ มันใหม่แล้วก็จาระบีที่ เละติดมือลื่น ลื่นมากครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่ง นะครับ ในการใส่เข้าไป อาจจะต้องใช้ตัวช่วยใช้ไขควงนะครับ ในการดันเข้าไป แล้วก็ ตัวพลาสติกนะครับ ที่มัน โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องจัดทรงมันให้มันเข้าทรงเดิมนะครับ เพื่อที่เวลาเราเอาท่อใส่เข้าไปเนี่ย มันจะได้ ประกบอยู่กันพอดีนะครับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าใส่โคตรยากเลย แน่นมาก จากที่ผมใส่นะครับ ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จระบีที่เราอัดเอาไว้รอบแรกนี่เละออกมา ตอนนี้คือใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่ามันจะ เหมือนกับตอนที่เราแกะออกมาตอนนั้นเลยนะครับ ก็ดูสวยงาม แล้วก็มันอยู่ในล็อกของมันดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการ อัดจระบีนะครับ ก็เอาจระบีทาเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไปเยอะๆ อัดเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ ตอนแรกเราก็ตักจระบีของเรามาก่อนนะครับ ตอนนี้เละเต็มมือลื่นไปหมด ทำอะไรก็ลำบากมากเลยครับ หมด กระดาษทิชชู่ หมด กระดาษ ไปเยอะมาก เพราะว่าพอมันลื่นมากๆนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดมือนะครับ ผมก็จะใช้ มือใช้นิ้วนะครับ ในการที่จะอัดจระบีเข้าไปอีก ให้มันเข้าทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ อัดเข้าไปเรื่อยๆ อัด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 เข้าไปให้มันแน่นๆเลยครับ พออัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะแกะตัวยางที่กันฝาครอบมันหล่นลงมานะครับออก ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการปิดฝาครอบมันนะครับ โดยการที่เราจะตอกสลักตัวนี้เข้ามานะครับ ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิม พอเราอัด ลูกยางใหม่เข้าไปนะครับ มัน จะไม่สามารถที่จะปิดฝาให้สนิทได้นะครับ ก็มีเคล็ดลับนะครับ ใช้น็อตตัวที่ยึดมันกับฝาประตูรถนะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ ก็คือเราก็ขันให้มันแน่นเลย ขันให้มันแน่น ให้มันแนบสนิทกับ ตัวถังของมันนะครับ พอเราขันจนแน่นสนิทแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ตอก ตัวสลักนี้นะครับ กลับเข้าที่เดิมนะครับ เพื่อที่จะให้ฝามันเนี่ย ปิดแน่นอยู่ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ต้องตอกเจ้าสลักทั้งสี่อันตัวนี้เลยนะครับ ตอกเข้าไปที่เดิมก็คือเครื่องมือ พวกนี้นะครับจะใช้เป็นค้อนนะครับในการตอกเข้า โดยที่ผมจะเอาคีมนะครับ คีมเป็นตัวรอง ค่อยใช้ค้อนตอกเข้าไปนะครับ ก็คือตอกเข้าไปให้สลักมันงอเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้คีม หนีบ ตัวสลักซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันแนบสนิทกับตัวถังของมันนะครับ พอเราตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าทั้งสี่มุมแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการย้ำ ตัวสลักตัวนี้นะครับ โดยใช้คีม ย้ำเข้าไปให้มันแนบกับตัวถังนะครับ ก็ย้ำทั้งสี่ด้านเลยนะครับ ให้มันแนบสนิท เหมือนตอนก่อนที่เราแกะออกมานะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนทดสอบนะครับ ตัวนี้นี่คือกดไม่เข้าเลย ถือว่าประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ อยู่ในราวๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นการอัดจระบีซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จระบีฝั่งนี้ เราก็ อัดเข้าไป จระบีนี่เราจะอัดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นะจากการทดสอบคือ แน่นมาก แน่นมากๆจนมือไม่สามารถที่จะดันเจ้าตัวนี้ไปชิดกับอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับ ต้องเอาไปประกอบ ใช้ใส่ในประตูนะครับ ก็ถือว่า ดีในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นของประตูหลังนะครับ ซึ่งมีการสึกหรอค่อนข้างสูงเลย นะครับ แทบจะ ใช้งานไม่ได้เลย ครับ นี่ครับ ตัวนี้มันจะหลวมหน่อย มันก็จะ ยังใช้มือดันได้นะครับ ตัวนี้ผม ให้คะแนนการใช้งานก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้เลอะไปหมดเลยทั้งมือทั้ง ตัวกันเลย ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของตัวประตูหลังนะครับ ผมให้คะแนนการใช้งาน อยู่ที่ราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าตัวพลาสติกข้างในเนี่ยมันสึกค่อนข้างเยอะนะครับ มันเสียหายไปค่อนข้างเยอะเลย นะครับ แต่ก็ ใช้งานได้ครับ ดีกว่าตอนที่มันเสีย ตอนที่มันเสียคือเปิดประตูแล้วไหลเลยครับ ไหลไป ชนรถคันข้างๆ หรือหนีบขาตัวเองเลย ส่วนตัวนี้นะครับเป็นประตูหน้าครับ ผมให้คะแนนการใช้งานอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่าตัวพลาสติกข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ตัวนี้แน่นแน่นมากๆ ส่วนเรื่องความทนทานนี่เราอาจจะต้องทดสอบใช้งานดูสักระยะหนึ่งนะครับ ว่า มันจะทนทานได้นานแค่ไหน แต่พอ ดี ไอ วาย ออกมาแล้วดีกว่าของเดิมแน่นอนครับ เหมาะสำหรับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ก็ซ่อมใช้ไปชั่วคราวก่อน ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ